สวัสดีครับ คลิปนี้เริ่มจากลุงไก่ไปจอดรถรอออเดอร์ที่บิ๊กซีหางดง2 รอนานเลยไม่มีออเดอร์สักทีเห็นป้ายแหล่งท่องเที่ยวผาช่อ 25 กิโล นึกครึ้มใจขี่รถไปเที่ยวกันซะเลย ไปด้วยกันครับท่านผู้ชมไป ถนนเชียงใหม่ฮอดมุ่งหน้าไปสันป่าตอง ผ่านสี่แยกสันป่าตองหรือสี่แยกธกส.ผ่านสามแยกที่จะเลี้ยวขวาไปแม่วาง ผ่านตลาดมะจำโลง และวันนี้วันเสาร์นะครับ จะมีกาดงัว ทุ่งฟ้าบดเป็นกาด ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เรียกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้ทุกวันเสาร์ครับผม มีตลาดงัวหรือเขาเรียกว่ากาดงัวครับ มาเที่ยวกันได้ครับผมแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ผ่านสี่แยกโรงพยาบาลสันป่าตองตรงไปผ่านตลาดทุ่งเสี้ยว แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับผม จะไปเจออีกสี่แยกหนึ่งซึ่งเลี้ยวซ้าย ไปป่าซางลำพูนเลี้ยวขวาไปแม่วาง แต่เราตรงไปครับ ไปดอยอินทนนท์ทางไปดอยอินทนนท์นั่นแหละ ขับไปสักหน่อยนึง ขี่ไปสักหน่อยนึงจะเจอป้าย ผาช่อกลับรถไม่ไกลครับผม เราก็กลับรถเลยครับ พอกลับรถแล้ว เราก็จะเจอป้าย อุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ จะเจอป้ายบอกผาช่อ 12 กิโล เข้าไปเลย
ความที่สวยนะครับ
ก็จะผ่านวัดหนองเหียงนะครับ แล้วก็ผ่านท้องไร่ท้องนา เข้าไปอีก 10 กว่ากิโลครับ เราก็จะถึง ด่านตรวจจุดซื้อบัตร นะครับ เพื่อเข้าไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติแม่วาง และเข้าไปเที่ยวผาช่อคัรับ
สวัสดีคร บ ผาช่อครับผม
คน20แล้วก็มอเตอร์ไซค์20เป็น40 บาทครับ
ครับผม ครับผม นี่
ได้ตั๋วได้บัตรแล้วก็ขับเข้ามาเลยครับ เป็นถนนสวยงามบรรยากาศร่มรื่น นะครับ มาเห็นป้ายอุทยานแห่งชาติแม่วาง ตัวใหญ่ๆเลยมาถึงแล้ว แต่ยังไม่ถึงผาช่อครับ ขับเข้าไปตามทางโค้งซ้ายโค้งขวาทางจะเริ่มขึ้นเนิน หน่อยๆนะครับ ยังไม่ชันมากนะครับ ขวามือจะเป็นจุดกางเต็นท์ริมบึงใหญ่ๆเลยครับผม ผ่านจุดกางเต็นท์ไปมีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกครับ ตอนนี้รู้สึกทางจะเริ่มชันขึ้นแล้วก็ขึ้นเนินนะครับ แต่ก็ธรรมชาติสวยงามที่สำคัญคืออากาศเย็นมาก ลุงไก่ว่าโอ้โหยังเย็นยังอยากเปิดแอร์เลยครับผม แล้วก็ทางจะเริ่มชันขึ้นชันขึ้น โค้งซ้ายโค้งขวาก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับ ขับขึ้นเนินไปจนไปถึงลานจอดรถข้างบนครับผมเจอลานจอดรถแล้วก็ค่อยเข้าไปเที่ยวด้านในกันครับมาถึงแล้วก็ถ่ายรูปกับจุดชมวิวสวยๆนะครับ
โอ้นี่ครับทางลงบันได ลงไปนู้น
หลังจากสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าจากจุดนี้เดินลงบันไดไปชัน แล้วก็เดินวนไประยะทางประมาณ 400 เมตร แล้วก็เดินวนกลับขึ้นบันไดชันมาจุดนี้จะเหนื่อยเป็นพิเศษครับ เขาเลยแนะนำให้ขี่รถไปจอดลานจอดรถจุดที่ 3 เพื่อจะเดินจากลานจอดรถเป็นทางเรียบไม่ลงบันไดชันนะครับ เดินสบายครับ ก็เลยมาทางนี้ตามคำแนะนำครับ และมีป้ายบอกไว้ว่าทางเดินเฉพาะตรงนี้ครับ เป็นจุดสปาอุ้งเท้าบริหารเท้า ถ้าถอดรองเท้าเดิน จะช่วยบริหารนวดเท้านะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆครับ ระหว่างเดินฝนก็ตกลงมาครับ ไม่ได้เอาร่มมา ดีที่ลุงไก่เอาหมวกกันน็อกกับเสื้อแก๊ปมาด้วย ก็เลยใส่หมวกกันน็อกซะเลย เอาเสื้อแก๊ปกันฝนนะครับ เดินเข้าไปจะผ่านจุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามคำแนะนำที่เขาเขียนไว้นะครับ แต่เป้าหมายของเราคือจุดที่ 9 ผาช่อนั่นเอง เจอแล้วแต่เป็นทางขึ้นบันได นึกว่าจะไม่ขึ้นบันได ยังไงก็ต้องขึ้นอยู่ดีครับ ก็เลยเดินขึ้นไป สวยงามครับผม บรรยากาศร่มรื่น พร้อมกับตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ที่จะได้เห็นผาช่อที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย แต่ก็เหนื่อยอยู่ครับผม จะ 60 แล้วขึ้นบันไดชันนี่ก็ <sighs> แต่สู้ๆครับ เพราะความอยากเห็นครับ และแล้วลุงไก่ก็มาถึงจุดที่ 9 มหัศจรรย์ผาช่อแล้วครับทุกคน แต่เราต้องเดินลงไปอีกนะครับ เพื่อจะไปถ่ายรูปใกล้ๆกับผาช่อนะครับ ทางเดินก็ชันมากนะครับ ระวังด้วย แต่เขามีเชือกให้เราเป็นราวจับเพื่อความปลอดภัยครับ และแล้วรูปที่เราต้องการก็ได้แล้ว ตอนถ่ายวิดีโอนี่ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ สังเกตจากเสื้อแก๊ปครับเปียกน้ำหมดเลย
นักท่องเที่ยวนะครับ จะอยู่ข้างบนแล้วเดินลงมา เพื่อถ่ายรูปตรงนี้กับผาช่อตรงนี้นะครับ วันนี้อาจจะได้รูปไม่สวย เพราะตั้งกล้องไกลไม่ได้
เมื่อชมบรรยากาศเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นป้ายทางออก คือยังไงก็ต้องลงจากบันไดสูงมาเพื่อจะออกทางนี้เท่านั้น ทางอุทยานทำทางออกไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับไปทางเก่า และก็ชมบรรยากาศธรรมชาติอย่างทั่วถึงทุกจุดที่เขาทำทางไว้ ทางออกนี่จะแคบนิดนึง จะเป็นทางเดินพอดีสำหรับตัวคนเดินสวนกันก็ยังลำบากเลยนะครับ แต่ก็เป็นทางที่สวยงามสำหรับการผจญภัยเล็กๆนะครับ เหมือนเราอยู่ในซอกหินนะครับ เดินเข้าไปในภูเขาลุยป่าลุยเขาครับผมเหมือน อเวนเจอร์ ยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ก็ต้องระวังนะครับ ผู้สูงอายุคงมาลำบากนะ โอ้เนี่ยทางนี้จะแคบนี่แคบโค้งไปนี่ โค้งขวาไป นี่แหละที่เขาตะแคงตัวเมื่อกี้ ที่นักท่องเที่ยวเขาตะแคง ไม่ใช่ผู้ดีตีแตงตะแคงตีนเดินนะ <laughs> เขานักท่องเที่ยวตะแคงตัวออกไป เพราะว่า นี่คือมหัศจรรย์ธรรมชาติ แต่ตอนนี้ถึงฝนจะตก แต่ฝนไม่ค่อยโดนเรานะครับ เพราะว่ามีต้นไม้ปกคลุมด้านบน นี่นะเอาหมวกกันน็อกมาด้วยช่วยได้ เอาเสื้อแก๊ปมาด้วยกันฝนครับผมนี่แหละกำลังจะย้อนไปถึงทางเข้าเมื่อกี้เขาจะเชื่อมกันเป็นรูปวงกลม ตรงนี้ห้ามเดินออกนะ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ เดินตามทางที่เขาทำทางไว้ เราก็มองก็รู้ครับว่าทางไหนเดินได้ทางไหนเดินไม่ได้ ทางไหนห้ามเดิน ต้องปฏิบัติตามกฎของอุทยานนะครับ นี่ครับผม ว้าว ข้างหลังแคบไหมนี่เราเดินเลาะทางนู้นทางนี้มา โอ้โหก็สวยมากๆเลย นี่ถ้าพาหลานสาวมาด้วยนะ หนูไอรินนี้ชอบแนวนี้ชอบเดิน เหมือนเด็กผู้ชาย เดี๋ยวคราวหน้าจะพาน้องไอรินมาด้วยนะครับท่านผู้ชม อ้าวเดินไปต่อครับ นี่ครับเป็นทางเดิน เดี๋ยวน่าจะมีจุดที่แคบที่สุดแหละเพราะว่า ตอนเราจะเดินเข้าทางเข้าเราเห็นคนเขาสวนออกอยู่ข้างๆกันเข้าออกนี่ เขาต้องตะแคงตัวออกเลยนะครับ มันเดินลำบากโอ้นี่น้ำท่วมแล้วครับทุกคน ลุงไก่ต้องค่อยๆเดิน เพราะว่า มีความรู้สึกว่าปวดน่อง ข้างขวา ถ้าจิ๋มดูคลิปนี้คงจะบ่นเลยไปได้ไง ไม่บอกที่บ้านเลย อารมณ์มันพาไปครับทุกคน อีกใจหนึ่งก็ คิดอยู่นานแล้วอยากมาเที่ยวมันก็ไม่ไกลนี่จากบ้านเรา จากการเคหะสันป่าตองมาผาช่อเนี่ย ไม่ถึง1 ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่เราไม่เคยมา ใกล้ถึงทางออกนะที่เขาต้องเดินตะแคงตัวออกไปใช่ไหม นี่ครับมาถึงทางออกแล้ว เขาเดินตะแคงตัวออกมานะครับ ติ้งติ้งติ้ง เราก็ เดินวน ครบรอบ นี่ทางออกเล็กๆนี่ทุกคนดูทางที่เราเดินออกมานี่ครับ นี่คือบันไดที่เราเดินขึ้นไปผาช่อนะครับนู่นและทางนี้เขาจะวนให้มาออกทางนี้ เพื่อให้ทุกคน ได้ ชมธรรมชาติแบบครบ โดยไม่ต้องเดินย้อนกลับ การเดินย้อนกลับก็ชมธรรมชาติแบบไม่ครบนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวลุงไก่จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก จริงๆแล้วอยากไปเที่ยวเยอะแยะไปหมด แต่ก็ติดภารกิจการทำงาน และดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เที่ยวครับผมขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทุกท่านเลย สวัสดีครับ